รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม จาก ยู เอส บี แล้วก็ micro SD card นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ WINTECH Model SCT-R สองสองสาม นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบของใหม่แกะกล่องนะครับ นะฮะ ของใหม่แกะกล่อง เครื่องนี้มีความพิเศษนะครับ ก็คือสามารถอัดจากไฟล์อนาล็อกไปลงเป็นดิจิตอลได้ ก็คืออัดจากเทปมาลง ยู เอส บี หรือว่า micro SD card ได้ เดี๋ยวผม test ให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ ลูกค้าสามารถกรอผ่านๆได้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก์ชันต่างๆก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะมี volume หูฟัง แล้วก็เสียบไฟ DC ซึ่งมีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะครับ ผมมีหม้อแปลงแถมให้ เครื่องนี้ใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด สี่ ก้อน ถ่าน สอง เอ นะครับ นะฮะ เครื่องใหม่นะฮะ ของใหม่แกะกล่องนะครับ ภายในกล่องนะครับ ภายในกล่อง ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องหม้อแปลงแล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือยังอยู่ในซองอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมนะครับ ของก็มีสภาพตามกาลเวลานะฮะ สินค้านะครับ นะฮะ แต่เป็นเครื่องใหม่นะฮะ มีตัวพิงตัวนี้ด้วยนะ สามารถวางอย่างนี้ได้นะครับ วางไม่ให้แตะพื้นนะฮะ นะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบหม้อแปลงที่แถมให้นะฮะ กับไฟนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้ครับ มีหม้อแปลงแถมให้ แล้วก็ใช้ถ่านได้นะครับ หูฟังเสียบปกติเครื่องใหม่นะครับ เครื่องนี้อัดจาก ไมโคร ยู เอส บี เปิดเป็น เอ็ม พี สาม มาอัดลงเทป หรือว่าอัดจากเทปมาลง ไมโคร ยู เอส บี ได้นะฮะ ลองฟังดู เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากโหมด วิทยุก่อนนะครับ เอา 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 ยู เอส บี ก่อนเลยก็ได้ครับนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยว test ทีละอย่างนะ เอา ยู เอส บี ก่อน แล้วค่อยไป ไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายสุดนะครับ โหมด ยู เอส บี SD card อยู่ซ้ายสุด ตรงกลางจะเป็นเทป ขวาสุดจะเป็นวิทยุนะครับ นี่ฮะ พอมันอ่านแล้วมันก็จะเป็นไฟเขียว เสียบปุ๊บจะอ่านอัตโนมัติเลยนะครับ กด pause ได้นะครับ หยุดชั่วคราวตรงนี้ ปุ่มต่างๆจะอยู่ตรงนี้ สถานะไฟอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ pause play นะฮะ ปุ่มนี้ปุ่มอัดนะฮะ อัดเตอัดจากม้วนเทปนะครับ มาลงที่ ยู เอส บี นะครับ ปุ่มนี้ Next Reverse ปกตินะครับ เสียงดีฮะ อันนี้จาก ยู เอส บี นะฮะ เดี๋ยว next track นะครับ ขออนุญาต test หูฟังนะครับว่าเป็น หูฟังเสียงออกสองข้างนะครับ นะฮะ เสียงออกเหมือนสเตอริโอนะครับเสียงออกสองข้างนะฮะ หยุดชั่วคราวนะฮะแล้วก็ถอดออกต่อไปเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ Micro เอส ดี ครับพูดผิด Micro เอส ดี card นะครับ การ์ดเล็กนะครับ เสียบฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งวงจรมันอยู่ด้านในนะครับดันเข้ามาข้างในนะฮะเสียบปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะฮะ next นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น volume เสียงดีนะครับ เอส ดี card นี่เร็วมากนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับอของแต่ละรุ่นนะฮะ ยู เอส บี เป็นพวกอ่านการ์ดเร็วมันก็อ่านเร็วนะฮะสำหรับการ์ดที่มีความเร็วของการ์ดนะฮะ หยุดชั่วคราวนะครับแล้วก็มาเทปนะครับเทปนี้เลื่อนมาที่สองนะครับเดี๋ยวทดสอบเทป อี เจ็ด นะครับ อันนี้โหมดเทปนะครับ
แม่ฉันเคยสอนว่า ศึกษา ก่อนลูกเอ๋ย
กอซ้ายนะครับ กอซ้ายก็ขวาได้หมดนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม อี เจ็ด Stop Play Pause ปกตินะครับ
แต่ละรายผิดหวังไปเลย
ตัวเล็กมากนะครับตัวแค่นี้เองนะฮะ
ใจชายทำมา
พกพาสะดวกครับใช้ถ่านได้นะครับ
ความรักฉันยังไม่เคย
นะฮะตัวเท่านี้เอง นะครับ
มีคำยกยอชมเชย ว่าหนู สวยจริงสวยจัง ฟังอยู่เป็นประจำ
อ่าเดี๋ยวผมจะอัดจากเทปมาลงยูอ่า micro เอส ดี card ตรงนี้นะครับกด play นะครับ
คำที่เขานั้นเอ
กด ปุ่ม่นี้ค้างไว้
ย อย่าหลอกกันเลย
อันนี้คือ record แล้วนะครับ
ไม่เคยฉันยังไม่อยากลอง
เวลามันอัดจากเทปมันจะเป็นสีแดงค้างไว้นะครับ
เห็นชายจ้องสายตามาไม้ น้องยังเรียนหักบ่เป็นดอกอายใจนั้นบ่ไฟหา หักให้ทาตอนระหว่างเรียนจบรับปริญญาครบ
นะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่ micro ยู เอส บี card นะครับ เลื่อนมาปุ๊บ ถ้าอยู่โหมดสีเขียวมันจะเล่นจากไฟล์ปกติที่อยู่ใน อ่า เอส ดี card อยู่แล้ว ให้กดอีกรอบนึง เนี่ย
ไม่เคยฉันยังไม่อยากลอง
ให้เป็นสีส้มนะครับถึงจะเป็นไฟล์ที่เราอยากจะเล่น
เห็นชายจ้อง
จากที่เราอัดเมื่อกี้นะครับ
สายตามาไม้
นะครับ อันนี้คืออัดจากเทปนะ
น้องยังเรียนหักบ่เป็นดอกอาย
เห็นไหมฮะ ถ้ากดโหมดค้างไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวคืออ่านจากไฟล์ใน เอส ดี card ปกตินะครับ ถ้าจะฟังไฟล์ที่อัดจากม้วนเทปลง ยู เอส บี หรือว่า เอส ดี card ให้กดตรงนี้ค้างไว้ ให้เป็นสีส้มนะครับ
ไม่เคยฉันยังไม่อยากลอง
มันจะแยกไฟล์แยกโฟลเดอร์ในในเอส
เห็นชายจ้องสายตามาไม้
ดี card ให้เองนะครับ นะครับ
น้องยังเรียนหักบ่เป็นดอกอาย
เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกรอบนะครับ ไปที่โหมดเทปกด play
ต้องฟังแล้วมันคิดจะลืม
อันนี้อีกเพลงหนึ่ง
ต้องบอกกันอ้อก่อนเดิน
นะครับกดค้างไว้
ก่อนเดินเดินเดิน
นะครับ ต้องมี เอส ดี card นะครับ หรือว่า ยู เอส บี นะฮะ แนะนำให้เป็น ยู เอส บี card หรือ เอส ดี ที่ความเร็ว มีความเร็วหน่อยนะ มันจะได้อัดเร็วนะครับ
ควรที่มีสองสองคนเฮาก็ต่างเป็นวัยรุ่นคุณของเขาห้องควรที่มีทำไม
อันนี้ใช้อัดลง เอส ดี card นะครับ
ผู้ชายเปรียบเหมือนกับเรือเกิดได้ไม่เลือกที่ลุ่มที่ดอน
ลองดูนะครับ แล้วก็เลื่อนมา เอส ดี card ถ้าเลื่อนมาปุ๊บมันจะเริ่มเล่นที่ไฟล์ปกติที่เราลงไว้เป็นโฟลเดอร์แรก ให้กดค้างไว้ให้เป็นสีส้ม เนี่ย อันนี้คืออัด อันนี้ที่ไฟล์เมื่อกี้นะครับ
ไม่เคยฉันยังไม่อยากลอง
เนี่ยฮะ อันนี้คืออัดจากม้วนเทปนะครับ
ขอน้ำเด้อจะได้ลวงลำทำไม่มีของที่ต้องควรที่มีสองสองคนเฮาก็ต่างเป็นวัยรุ่นคุณของเขาห้องควรที่
เห็นไหมฮะ อันนี้ได้นะฮะ กดอีกรอบก็เป็นสีเขียวก็คือเล่นจากไฟล์ปกติ กดนี้ก็คือหยุดพอสชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดจากวิทยุลองดูนะฮะว่าได้หรือเปล่า เลื่อนมาขวาสุด วิทยุตัวนี้คลื่นสั้นนะฮะถึง
ท้องถิ่นทุรกันดาร
เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะ
ได้ทอดพระเนตร
ก็เข้าไปกับระบบเลือดแล้วเนี่ย
ลองกด record ดู
เขาทำให้เลือดของเราสะอาด นะฮะเลือดมันมันจะไม่
ไม่ได้นะครับตัวนี้ออกแบบมาไว้ให้อัดจากเทปลง
ไม่จับตัว เป็นเกล็ดเลือดเลย นะฮะแล้วเสร็จแล้วมันก็ไหลเวียนได้ดีมาก
ลงยู เอสบีอย่างเดียวไม่ได้ให้ออกแบบมาไว้ให้อัดจากวิทยุลงนะครับ
เข้าหัวใจหัวใจก็ทำงานดีเพราะเลือดสะอาดไง
ประมาณนั้น
นะหัวใจทำงานดีไม่ไม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อหัวใจ
ต่อไปผมจะทดสอบระบบอัดเทปนะครับ
แต่ถ้าเลือดหนืดเนี่ยโอ้โหหัวใจทำงานหนักนะ นะฮะหัวใจทำงานหนักแล้วก็ เอ่อมีปัญหาได้ง่ายนะเพราะฉะนั้น
กด play กด record นะฮะอัดจากวิทยุลงเทป
หัวใจก็จะดีไปด้วยถ้าระบบเลือดไหลเวียนดีเนี่ย
นะครับ
เลือดมันดีหัวใจก็ทำงานดีแล้วก็สูบฉีดไป
ลองฟังดูขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ
หาได้ง่ายนะเพราะฉะนั้น
อันนี้อัดจากวิทยุนะครับ
หัวใจก็จะดีไปด้วยถ้าระบบเลือดไหลเวียนดีเนี่ย เลือดมันดีหัวใจก็ทำงานดี
รีวิวยาวๆหน่อยนะครับ สามารถกรองมาได้ดูทีระยะนะฮะ ต่อไปจะอัดจาก micro เอส ดี card หรือว่า ยู เอส บี อัดจากเพลงฝั่งนี้มาลง เทปนะครับ ก็กด play บวก record เหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดจาก SD card นะ จะอัดลงเทปนะครับ ส่วนอัดจากเทปลง SD card ก็คือคลิปที่ผ่านๆมาแล้วก็กลับไปดูได้นะครับ บอกละเอียดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงเทปกอขวา กด play อันนี้อัดจาก SD card ลงเทปนะ เสียงมันจะซ่าหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟล์มันเป็นดิจิตอลนะครับ
迷うな。
นี่อันนี้กอซ้ายนะครับสำหรับเทปกอขวานะครับ
苦しみ抜
หูฟังเสียบออก
いて。
เสียงจะออกสองหูนะครับ โอเค อีเจ็ดนะครับ เครื่องใหม่นะครับ ยกกล่องนะครับ ตัวนี้ พิเศษหน่อยก็คืออัดจากไฟล์อนาล็อกจากม้วนเทปลง ยู เอส บี ได้นะครับ ตามนั้นนะฮะ รีวิวยาวๆหน่อยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ